เรื่องที่คุณโรมเสนอเปลี่ยนวันชาติครับผม อันนี้มีอะไรอยากจะสื่อสารถึงจุดประสงค์ที่แท้จริงไหมครับ เพราะว่าตอนนี้มีความเข้าใจผิด แล้วก็อาจจะมีผลต่อการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีของฝ่ายสวด้วย
จริงๆเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรนะครับแล้วมันเป็นเรื่องที่มันมีการถกเถียงกันมานานละแต่ผมเข้าใจว่าพอมันมาประเด็นช่วงนี้เนี่ยเป็นประเด็นช่วงนี้เนี่ยส่วนหนึ่งมันก็คงจะมีความมุ่งหมายทางการเมืองนะครับที่จะต้องการใช้ทุกๆเรื่องนะครับในการที่จะสร้างประเด็นกับพรรคก้าวไกลเพื่อ พูดตรงไปตรงมาคือด้อยค่าพรรคก้าวไกล แล้วหวังว่ากระบวนการดังกล่าวนะครับจะทำให้พรรคก้าวไกลไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้นะครับเราก็เห็นกันอยู่นะครับมันมีตั้งไม่รู้กี่เรื่องที่ถาโถมกันเข้ามานะครับเจตนาเนี่ยนะครับมองจาก สัก100 กิโลเมตรมันก็รู้นะครับว่าถึงที่สุดเนี่ยเจตนาของคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาต้องการอะไร ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับเรื่องของประเด็นวันชาติเนี่ยจริงๆมันไม่ได้เป็นประเด็นใหม่ มันเป็นประเด็นที่ถ้าเกิดเราศึกษาประวัติศาสตร์ดีๆเนี่ยนะครับในอดีตมันก็พูดกันตรงไปตรงมานะครับวันชาติมันก็คือวันที่24นะครับหลังจากนั้นมันมีการรัฐประหารขึ้นมานะครับเมื่อมีการรัฐประหารขึ้นมาก็มีการเปลี่ยนวันชาติไปนะครับสิ่งที่ผมพูดนะครับมันก็ไม่ได้แตกต่างกับหลายๆคนที่เป็นนักประวัติศาสตร์ต่างๆพูดนะครับแต่แน่นอนมันก็เป็นกระบวนการที่จะต้องใช้เวลาต้องมีการพูดคุยและจะทำได้จริงหรือเปล่าเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามันก็ต้องเป็นประเด็นที่ต้องหาทางพูดคุยกันในสังคมนะครับไม่ใช่เป็นวาระที่เราจะต้องมาทำอะไรกันในเร็วๆนี้นะครับดังนั้นเนี่ยในเฉพาะหน้าระยะสั้นนะครับพรรคก้าวไกลเนี่ยเราให้ความสำคัญในเรื่องของการเตรียมนโยบายนะครับแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของการที่จะเดินหน้านะครับเพื่อจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็เอานโยบายต่างๆที่เราได้สัญญาเอาไว้กับประชาชนนะครับในการที่จะแก้ปัญหากับพี่น้องซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นปัญหาหลายอย่างที่รอไม่ได้ เมื่อกี้ไม่ต้องอะไรมากที่มายื่นหนังสือเกี่ยวกับเรื่องปัญหายาเสพติดก็เป็นอีกหนึ่งในวาระสำคัญที่เราจะต้องหาทางจัดการให้ได้นะครับ
การเสนอเปลี่ยนดังกล่าวครับ เป็นมุมมองส่วนตัวของคุณโรมเอง หรือว่าเป็นมติของพรรคครับ
ยังไม่เคยมีการพูดคุยกันในพรรคนะครับแล้วก็ผมคิดว่าการ พูดของผมเนี่ยในงานเสวนาที่ธรรมศาสตร์เนี่ยมันเป็นการพูดในเรื่องของประวัติศาสตร์มันเป็นการพูดในเรื่องของข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นนะครับในอดีตแน่นอนมันก็คงต้องบอกว่ามันเป็นมุมมองส่วนตัวอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นการเสวนากันนะครับแต่ก็ต้องยอมรับกันตรงไปตรงมาครับว่ามันเป็นข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์จริงว่าครั้งหนึ่งนะครับประเทศไทยของเราเคยมีวันชาติคือวันที่24นะครับแล้วหลังจากที่มีการรัฐประหารนำโดยจอมพลสฤษดิ์เนี่ยนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ
เรื่องนี้ถูกนำมา เป็นการอภิปรายของสวด้วยอันนี้กังวลไหมครับเพราะว่ามันใกล้เวลาจะโหวตนายกรัฐมนตรีแล้ว
คือพูดกันตรงไปตรงมาครับ ผมคิดว่าสิ่งที่เรากำลังต้องคุยกันเนี่ยนะครับ มันคือการที่เราจะจัดตั้งรัฐบาลเพื่อให้สอดคล้องนะครับกับเจตนารมณ์ของประชาชนที่ไปใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งในวันที่ 14 พฤษภาคมได้อย่างไร แล้วการที่เราจัดตั้งรัฐบาลได้นะครับสุดท้ายเราบริหารประเทศไปแล้วเนี่ยนะครับประชาชนชื่นชอบประชาชนเห็นด้วยอย่างไรเป็นเรื่องของประชาชนนะครับสิ่งที่เราคาดหวังนะครับก็คือในเมื่อตอนปี 62 มีการพูดกันว่าสวเนี่ยที่โหวตสนับสนุนพลเอกประยุทธ์นะครับก็ส่วนหนึ่งก็บอกว่าพลเอกประยุทธ์รวบรวมเสียงนะครับได้เกินกึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎร เราก็หวังว่าถ้าเกิดใช้มาตรฐานนี้นะครับการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคก้าวไกลก็ควรจะเดินต่อไปได้นะครับซึ่งตอนนี้เราก็กำลังมองไปถึงการโหวตประธานสภาก่อนนะครับซึ่งวันที่ 4 นี้เนี่ยก็จะได้รับทราบนะครับว่าผลของการลงมติจะเป็นอย่างไรนะครับ